กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะเบรกสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับใครสนใจลงโฆษณากับรายการของเรานะครับเบอร์นี้เลยครับ 0900899995 นะครับ
มีคนบอกว่าโฆษณาไม่เห็นมีเลยมีคนมากัดฉันนะคะมีค่ะเดี๋ยวมีมาลงอีกเจ้าหนึ่งนะคะ
ว้า เดี๋ยวเขากำลังลงมา
เขากำลังลงต้อง
ช่วงถ่ายเปลี่ยนตารางหน่อย
มึงก็ต้องเข้าใจนะคะช่วงกำลังเปลี่ยนถ่ายโควิดนะคะมึงจะให้เขาขายอะไรคะ
เห็นไหมแล้ววันนี้ก็มาแล้ว
แม้รู้ทุกเรื่องแต่เรื่องโฆษณาขายไม่ได้มันไม่เกี่ยวค่ะลงได้ค่ะแต่ว่าลูกค้าเขาต้องมี วันดีของเขาที่จะต้องลงอย่างโง่นะคะ
ดูเลิกไงดูเลิก
เขาต้องดูเลิกนะคะไม่ใช่มึงนะโพสต์โง่ๆออกไปแล้วก็ไม่มีคนพอคนเขาอ่านเขาก็จะรู้ว่ามึงโง่นะคะอย่ามาโพสต์อย่างนี้นะคะไม่ดีค่ะลูก
ถ้าใครสนใจ ครับ0 9 0 0 8 9 9 9 9 5 ติดต่อ
ไม่ต้องอ่านเพราะเดี๋ยวเขามาลงแล้ว
นะฮะอ่ะงานนี้นะครับไปดูนี่ดีกว่านะครับเบรกนี้คุณเอ๋เชิญยิ้มดีกว่าครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยที่
ทำไมอ่ะ ใช่ค่ะ
ลูกชายเสียชีวิตนะครับคุณเอ๋เชิญยิ้มนะครับขนลุกเลยครับเชิญวิญญาณลูกชายนะจุดเกิดเหตุกลับบ้านเจอพระทักแรงด้วยนะครับหลังจากที่คุณเอ๋เชิญยิ้มสูญเสียลูกชายคนโตอย่างคุณอาร์มครับอายุ 26 ปีครับเหตุขี่บิ๊กไบค์ชนท้ายรถ 18 ล้อบริเวณสะพานต่างระดับนะครับที่ชัยพฤกษ์นะครับก็ไฟลุกท่วมตัวเสียชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดครับคุณเอ๋เชิญยิ้มเองได้มีการไลฟ์สดผ่านเพจเอ๋สมาร์ทครับตอนเที่ยงคืนกว่าบอกว่ามีเหตุการณ์แปลกๆเช่นนะฮะปิดรถไม่ได้ไม่รู้เพราะว่ารถหรือว่ากุญแจหรือเปล่าประตูหน้าบ้านปิดแล้วก็เปิดออกเองโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรเชื่อว่าต้องมีอะไรเชื่อว่ามีอะไรผ่านนะฮะไฟก็ดับเองอะไรเงี้ยมีเหตุการณ์อะไรทำให้รู้ตลอดนะครับเขาก็บอกว่าดีถ้าเป็นลูกชายมาหาเนี่ยจะดีมากเลยก็แล้วก็ขอโทษสำหรับคนที่มองว่าไร้สาระนะฮะขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หายังเล่าอีกว่าตอนไปเรียกลูกชายนะจุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะกลับบ้านเนี่ยบอกเมื่อเช้าเนี่ยตอนลงรถขนลุกเลยตอนแรกไม่เชื่อว่าตายที่ไหนต้องไปเรียกวิญญาณกลับบ้านคิดว่าคงทำเพื่อความสบายใจเลยนิมนต์พระไปตั้งแต่ ตอนนั้นเนี่ย9 โมงเช้าขนลุกมากพระท่านบอกว่าตรงนั้นเนี่ยแรงไปเชิญที่ไหนไม่เคยรู้สึกแบบนี้แต่ไปเชิญวิญญาณอาร์มเนี่ยแรงจริงๆขนลุกทั้งตัวที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นเรื่องความเชื่อของแต่ละคนนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะ
เป็นความเชื่อ
แต่พระท่านก็ทักว่าแรงจริงนะฮะถ้าคนบ้านๆก็จะเรียกว่าตายโหงตายแบบไม่รู้ตัว
อืม
นะวันที่ 5 ตุลาคมนี้ก็จะมีพิธีฌาปนกิจเวลา 5 โมงเย็นนั่นเองนะคือจุดตรงนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะนะคะน้องก็คงอยากเขากลับบ้านนะคะพี่เอ๋ขา
ครับ
เพราะว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วไอ้เรื่องนี้ถ้าเกิดไม่เกิดกับตัวเองก็จะไม่รู้นะคะเพราะว่า
ครับ ครับ จริงครับใช่
บางทีเขาก็ยังมีห่วงยังคงคิดถึงพ่อแม่อยู่
ครับ
คิดถึงพ่อแม่คิดถึงความผูกพันตัวเขาเนี่ยอาจจะสิ้นชีวิตไปแล้วแต่ว่าจิตวิญญาณเขายังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะกลับมาบ้านแต่ว่าจะได้เข้าหรือไม่ได้เข้าเพราะว่าบ้านเนี่ยไม่ได้เข้ากันง่ายๆนะเพราะว่าเขาจะมีเจ้าที่เจ้าทางนะฮะ
ใช่ใช่ ผีบ้านผีเรือนอีก
ใช่เขาก็ไม่ให้เข้านะครับอาจจะได้อยู่แค่หน้าบ้านอันนี้เท่าที่หลายคนเขาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย
เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลโดยเฉพาะชาวพุทธอย่างพวกเรา
ครับ
คือหลายคนเนี่ยทำไมเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้ ทุกบ้านเนี่ยเขาจะมีเจ้าที่เจ้าทางหมด
ครับ
นะฮะไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปในบ้านก็เป็นวิญญาณจะต่อให้อะไรยังไงก็แล้วแต่เขาไม่ได้หมายความว่าจะเข้าได้
อืม
ยกเว้นแต่ว่าคนนั้นคือเจ้าของบ้าน
ครับ
นะคะนั่นแหละค่ะเขาคงจะยังไม่รู้ตัวหรือก็อะไรอาวรณ์คิดถึงคุณพ่ออยู่
ครับ ก็ต้องกลับมาอย่างน้อยก็
ค่ะ
ถ้าสมมติในความเชื่อบ้านโอมอย่างเงี้ยถ้าไปเชิญแล้วกลับบ้านมาเรารู้ว่ามันมีอะไรแปลกๆหรือว่ามีอะไรบางอย่างเนี่ย
อืม มันก็จะมีเนี่ย 3 คืนแรกมันจะมีอะไรรู้สึกแปลก
นั่น ใช่ ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติถ้าตายในระดับแบบนี้นะคุณแม่และถ้าเรารู้ว่าเหมือนว่ามีสิ่งแบบลี้ลับที่เรามองไม่เห็นอย่างคุณเอ๋เจออย่างเงี้ยนั่นแปลว่าเขาสบายใจแล้วว่าเชิญแล้วได้กลับบ้านจริงๆใช่อันนี้คือเป็นความเชื่อที่บ้านโอมเป็นแบบนี้กันนะสำหรับคนที่เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ๆอืม ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับมาปิดท้ายวันนี้กันดีกว่าไปโฟกัสเคลื่อนไหวนะฮะเรื่องของคุณโฟกัสนะฮะเคลื่อนไหวสุดพีคเลยนะครับหลังเอ๋ปารีณาบอกว่าไล่ให้ไปแผ่เมตตาพ่อแม่น่าจะดีกว่านะครับ
ทำไมอ่ะ
ฟาดฟันกันอย่างดุเดือดสนั่นโซเชียลกันอีกแล้วนะฮะหลังจากที่นางสาวปารีณาไกรคุปครับออกมาโพสต์ Facebook ถึงนักแสดงสาวอย่างโฟกัสนะฮะจีรกุลบอกว่าเมื่อโฟกัสเสียดสีพลเอกประยุทธ์พร้อมแผ่เมตตาไม่พอใจคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถามว่าน้องเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยแค่ไหนก่อนจะมาใช้นะฮะเมื่อเดือนมีนาคม 63 เนี่ยพลเอกประยุทธ์นะฮะได้คืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมสติปัญญาด้วยค่ะมีไหมนะฮะไม่พลาดนะคะอันนี้คุณเอ๋บอกโฟกัสนะฮะ
ค่ะค่ะ
อีกเพียงไม่กี่เดือนก็จะเลือกตั้งใหม่แล้ว
อืม
ทนอีกหน่อยได้ไหม
อืม
ทนแบบเหมือนตอนทนเรื่องผู้ชายเห็นน้องตอนนั้นน่ะช่างทนได้ช่างทนดีอันนี้ไม่รู้ไปเซตเรื่องอะไรนะ
เออนะคะ
อันนี้ไม่เอานะอันนี้ก็ไม่อยากจะรู้เรื่องนะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายเอ๋ปารีณาบอกว่า
อืม
เรื่องการแผ่เมตตาช่วยกองไว้ตรงนั้นด้วยอยากให้ไปแผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ตนเองน่าจะดีกว่าไหม
อุ้ย เออ
ล่าสุดสาวโฟกัสเห็นแบบนี้
ทำไงคะ
แม่คิดว่าจะหยุดนิ่งไหมอะ
ไม่หยุด
<laughs> ก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นกันพร้อมฝากข้อความถึงอดีตสสชื่อดังบอกว่ากราบสวัสดีค่ะพี่เอ๋หนูทราบความหมายของประชาธิปไตยค่ะหนูดีใจและก็ยินดีจริงๆที่มีการเลือกตั้งแต่น่าเสียดายจริงๆที่คงไม่มีโอกาสเห็นพี่ในสภาอีกแล้ว
วาย
ขอบคุณที่เป็นห่วงคุณพ่อคุณแม่หนูหนูจะแผ่เมตตาเผื่อพี่นะคะ
วาย
ขอบคุณนะคะที่กล้าสอนหนูแฮชแท็กคอมเมนต์อย่างสุภาพด้วยนะจ๊ะจากโฟกัส จิระกุล
มวยถูกคู่
ก็ถูกคู่ก็ต้องยอมรับ
รุ่นลูกเจอรุ่นน้า
ก็ดูเดือด <laughs> ดูเดือด
เจ็บตรงที่บอกจะไปเลือกตั้งแต่ไม่เห็นพี่เอแล้ว
ในสภาแล้ว
อืม
จี๊ด จี๊ด
เดี๋ยวพี่เอแจ้งความจับนะมึง
มี อ้าวแล้วถ้าจะไป ไอแล้วอย่างคำแบบว่าช่วยทนหน่อยนะแม่ให้ทนเหมือนเรื่องทนเรื่องผู้ชายอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
เขาก็แจ้งความกันไปแจ้งความกันมาสุดท้ายก็ยกฟ้องกันไป
มัน ไม่เห็นแจ้ง
ไม่พูดถึงไง เรื่องเอต้องถามพี่วนวัฒน์ <laughs> คนบ้านเดียวกัน
ใช่เหรอ
บ้านเดียวกันลาดลี
คนละอำเภอ
ดำเนินสะดวก กับ เออยู่อะไรอำเภอเมืองป่ะ ดำเนินสะดวกกับอะไรอะโพธาราม
เออ
ไม่รู้ว่าบ้านเดียวกันต้องถามพี่ณวัฒน์ No comment
No comment
No comment ค่ะนะคะ
นะฮะ
มึงคอมเมนต์สิ
ไม่คอมเมนต์ก็ไม่รู้จะคอมเมนต์เขาก็ฟาดฟันคอมเมนต์กันไปแล้ว
เออจบ
เราเป็นคนกลางที่
เสียมเขาให้
ไม่เป็นคนกลาง <laughs> ไม่ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะ
มึงอะตัวเสียม
ตัวเสี้ยมอะไรเราเป็นคนดีนะฮะ
นะคะอ่ะเวลาหมดแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครับใครสนใจลงโฆษณา 090 089 9995 นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับช่อง YouTube ของเรา Big Bear Channel นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะฮะ TikTok มีไฮไลท์เด็ดๆทุกวันที่ TikTok Big Bear Channel และอัปเดตข่าวสารทุกวันเช่นเดียวกันนะครับที่เพจ Facebook และ IG นะครับ
เวลาหมดแล้วเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ